สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องสองวิภาวีสีทองของเราครับ ดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเราหัวเสาอีกหนึ่งคน ที่ต้องบอกเลยว่าเธอมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองจนกลายมาเป็นอีกกำลังสำคัญของทีมชาติไทยของเรา ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวเศร้า วิภาวีสีทองได้สูญเสียบิดาหรือว่าคุณพ่อนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้วิภาวีได้บินกลับประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อร่วมงานของคุณพ่อของเธอ คลิปนี้ก็อยากให้แฟนๆทุกคนร่วมส่งกำลังใจดีๆ ให้กับวิภาวีสีทองให้ผ่านเวลาช่วงเวลานี้ไปให้ได้ครับ เชื่อว่าคุณพ่อภูมิใจในลูกสาวคนนี้อย่างที่สุดแล้วครับ กับการเป็นดาวตบทีมชาติไทยของเรา แสดงความเสียใจกับวิภาวีด้วยครับ สู้ๆนะครับ ขอให้คุณพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ